I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you.
ขันตีปะระมังตะโปตีติกขาความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่งนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย วัดสแกอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ที่อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ขณะมีอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี โดยมีหลวงพ่อกันวัดพระญาติเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่าพรหมปัญโย คำสอนของหลวงปู่ดู่ที่สอนลูกศิษย์ของท่านคือ เรื่องของคนอื่นเราไปแก้เขาไม่ได้ ที่แก้ได้คือตัวเรา หลวงปู่ดู่ท่านได้ละสังขารอย่างสงบเมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สิริอายุได้ แปดสิบห้า ปี แปด เดือน พรรษา หกสิบห้า และได้เก็บสรีระสังขารไว้ สี่ร้อยห้าสิบเก้า วัน ได้พระราชทานเพลิงศพในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวงนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ